ที่เรื่องราวดีๆคนนี้บ้างดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะที่ฉันขอสลัดส้นสูงทิ้งไปเลยขอ
ฮะ ฮะทำไมคะ
สลัดส้นสูงทิ้งไปเลยค่ะเพราะว่าดิฉันเนี่ยนะจะไปสวมบทบาทเกษตรกรไงเหมือนคุณนางเอกคนนี้แพนเค้ก
อ๋อค่ะ อืม อืม จะไปปลูกอะไรเนี่ย
ทำเรื่องราวดีๆคนนี้นะคะบอกเลยว่าขอสลัดส้นสูงไปค่ะไปเป็นเกษตรกรที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะที่ไร่ของเธอเองค่ะ
แดดเผาเสียจนตัวดำ สุขเหลือลำค่ำแล้วนอนหลับไป แค่คิดถึงยายเลย ขอให้ออกดอกออกผลนะคะ นี่ต้องร้องเพลงให้เขาฟังเลยเขาจะได้
นี่ไงเป็นรูปที่คุณแพนเค้กเนี่ยร้องเพลงนะที่คุณยายเคยสอนเอาไว้
อ๋อเออนางคุยกับต้นไม้วะนางสุน้ทรีเนาะ
โอ ย เป็นแบบนางเอก feel good ไงคุณนอกจากจะมีภาพลักษณ์เป็นนางเอกนักบุญดาราสาวหน้าหวานแล้วแพนเค้กเขมนิจนะคะยังเดินหน้าทำเรื่องราวดีๆค่ะด้วยการสวมบทเกษตรกรในชีวิตจริงลงพื้นที่นาแล้วก็สวนของครอบครัวนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะพร้อมอวดทุ่งนาเขียวขจีแล้วก็พืชผลทางการเกษตรให้สังคมออนไลน์ได้ชื่นชมชีวิตในอีกแง่มุมหนึ่งของเธอด้วยนะคะ
ค่ะ เขาปลูกกล้วยค่ะ
พร้อมข้อความบรรยายที่เธอปลูกต้นกล้วยลงบนที่นาว่าเป็นการปลูกพืชแบบระยะสั้นค่ะลายล้อมไปด้วยพืชระยะยาวก็เช่นอย่างยางนาสะเดาอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่คุณแพนเค้กเขาบรรยายเอาไว้ค่ะใส่ปุ๋ยอินทรีย์รดน้ำแล้วก็ใช้ฟางห่มดินให้มันชุ่มชื้นนั่นเองโดยนางเอกสาวหน้าหวานนะคะเปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเลยว่าพื้นที่นากว่า3ไร่นั้นเริ่มต้นมาเมื่อ2ปีก่อนค่ะเธอก็เข้าร่วมกับโครงการตามรอยพ่อของแผ่นดินจึงตัดสินใจค่ะซื้อที่บริเวณดังกล่าวลงมือปลูกข้าวด้วยตัวเองเลยคุณทำการเกษตรตามศาสตร์ของพระราชาแล้วก็งอกงามอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะคุณจึงอยากจะแชร์ให้คนไทยเนี่ยได้เห็นด้วยนะรวมถึงยังส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยได้เรียนรู้การทำเกษตรตามแนวพระราชดำริไปพร้อมกันด้วยค่ะ
ค่ะ แต่ที่ดิฉันอยากรู้ว่าได้ผลผลิตของทางการเกษตรมาแล้วคุณแพนเค้กจะเอาไปไหนหรือว่าทางชาวบ้านเนี่ยมาร่วม ปลูกแล้วก็เอากลับไปขายอะไรยังไงกัน
แต่ในอินสตาแกรมค่ะคุณแพนเค้กก็บอกว่าถ้าผลผลิตออกมาแบบเมื่อไหร่นะก็จะมาเอาฝากพี่ๆสื่อมวลชนมาฝากทุกคนด้วย
เออ ค่ะ อ๋อ เออดีปลูกไปเลยค่ะดิฉันชอบกินลำไยดิฉันชอบกินเงาะดิฉันชอบกินมังคุด
ค่ะ ไทยรัฐอยู่
ฝากแพนเค้กปลูกด้วยนะคะ
<laughs> ไทยรัฐอยู่วิภาวดีนะคะกลัวจะขับรถมาไม่ถึงค่ะ
เออ